โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมอ่ะ ผมว่า อ่าอันเนี้ยเหมือนกับ step เราน่าจะผิดแล้วคือถ้าเป็นแบบเนี้ยครับ step แรกที่จะต้องทำอ่ะมันต้องทดสอบก่อนเนาะว่า คอร์สเนี่ยจะขายได้หรือไม่ใช่ไหมครับสมมติว่าเราทำคอร์สเอ่อ sales engineer จะขายได้หรือเปล่าวิธีที่คืออันเนี้ยมันเป็นมันเป็นการทดสอบขั้นต้นที่สุดเลย นะในวงการสตาร์ทอัพเขาเรียก Product Market Fit ก่อนใช่ไหมครับมีคนเอาไหมของอันเนี้ยใช่ไหมครับถ้ามีคนเอาเราก็ค่อยไปต่อดูเรื่องของการสเกลหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับปรับโน่นปรับนี่เขียนที่กุลีบอกว่าเออเคยทำแต่ไม่ได้เขียนเป็นแบบไอ้นี่พวกนั้นนะครับเรื่องเรื่องเรื่องรองหมดเลยมันต้องดูเรื่องแรกก่อนก็คือว่า Product Market Fit หรือเปล่าอันเนี้ยสำคัญสุด อืมมีคนเอาไหมสินค้าเนี้ย
อืม
ทีนี้ถ้าเราอยู่ stage นี้อ่ะแล้วเราเอ่ออย่างกุลี เอ่อ ที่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 เข้ามาใน bootcamp เนี่ยก็คือต้องมาทำเว็บทำ funnel อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มาทดสอบตรงนี้ช้ามากและไหนจะเราก็ยังไม่ค่อย pro ทำพวกนี้ด้วยถูกไหมครับมันจะได้ทดสอบ
ใช่
กว่ากว่าจะทดสอบอันเนี้ยโอ้โหทำงานหนักมากเลยทำงานทำงานทำงานทดสอบไปปุ๊บปรากฏไม่มีคนเอาโละทิ้งหมดเลยไม่ได้ใช้เลยถูกไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นปกติแล้วพวกสตาร์ทอัพเนี่ยเขาบอกทำงานเร็วๆก็คือเขาต้องทดสอบเนี้ยให้เร็วที่สุดก่อนซึ่งผมว่าวิธีที่จะทดสอบได้เร็วที่สุดก็ไม่มีอะไรไปนอกเหนือไปจากขายคนที่ไม่รู้จักเออซึ่งก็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 จริงจริงๆมันมีสองสองวิธีการขายคนไม่รู้จักอ่ะมันก็มีวิธีที่หนึ่งก็คือยิง ad นั่นแหละเออแต่ว่าเราจะไม่ยิง ad แบบเข้าเว็บยังจะไม่ยิง ad แบบจะไม่ทำ funnel จะไม่ทำอะไรเลยเราจะยิง ad แบบขายอย่างแบบเอ่อพูดตรงๆก็คือให้ทักแชทอะตามคอน อ่าตาม traditional อะตามวิธีที่คนเขาทำกันอะเพราะมันเร็วที่สุด อยากรู้ว่าสมมุติว่าผมมีลูกค้ามาเนี่ยจะให้ผมยิง ad ให้อ่ะผมจะไม่ทำเว็บไม่ทำอะไรทั้งสิ้นผมจะ เขียนคอนเทนต์แล้วก็ยิง ad แล้วก็เหมือนให้เขาไปซื้อใน inbox ก่อนเป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าถ้าผมมานั่งทำเว็บจนเสร็จแล้วปรากฏไปยิง ad ปรากฏว่ามันเป็นสินค้าที่คนไม่เอาอ่ะก็เสียมันก็เหนื่อยใช่ป่ะผมก็ ตั้งนานกว่าผมจะยิง ad ได้ถูกป่ะแล้วเพื่อยิงไปพบว่าคนนี้คนมันไม่เอา ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆอย่างแรกอะต้องทดสอบด้วยอันนี้ก่อนนะครับทดสอบให้เร็วที่สุด ไอ้ไอการทดสอบอันเนี้ยนะถ้าจะผมไม่แน่ใจว่าคุณลีมีคอร์สออนไลน์หรือยัง สมมติว่าสมมุติว่ามีมีแล้วก็คือเอาคอร์สนี้มามาขายใช่ไหมครับก็ทำเหมือนที่เขาทำกันอะทำกลุ่ม Facebook ขึ้นมาถ้าคนจะซื้อก็ซื้อเสร็จก็ดึงเข้าไปในกลุ่มก็ไปเรียนในกลุ่ม แต่จริงๆอะวิธีเนี้ยต่อให้ไม่มีคอร์สอะ ก็ขายได้ จัดคอร์สเรียนสดครับจัดคลาสสดก็คือแบบเออก็คือลองยิง ad แล้วก็กำลังจะจัดคลาสสดสมมุติว่าสิ้นเดือนนี้อ่ามีเวลายิง ad ทดสอบกี่กี่ week อ่ะสมมติเดือนหนึ่งสี่ week อย่างเงี้ยครับทำแบบเขาเขาจะทำกันแบบนี้นะครับเนื้อหาที่จะสอนไม่ต้องมีเลยก็ได้แต่แต่มันต้องมีคร่าวๆว่าจะสอนอะไรบ้างคร่าวๆแต่ไม่ต้องเตรียมเนื้อหาเลยเพราะเราไม่รู้แม้กระทั่งจะมีคนซื้อหรือเปล่าถูกไหมถ้าเรามานั่งอัดคอร์สเนี่ยกี่บทกี่บทอะสุดท้ายยิงไม่มีคนซื้อเอยอัดทำไมเหนื่อยใช่ไหมครับปกติเขาทำกันแบบนี้เออก็คืออ่าโปรโมทขายเลยเออแล้วถ้ามีคนซื้อมีคนซื้ออะไรเข้ามาก็ช่วงท้ายๆอ่ะช่วงใกล้ๆจะสอนใกล้ๆจะถึงวันสอนอ่ะก็มาเตรียมสอน เออเพราะว่าทำแบบ แล้วถ้าพอถ้าถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ยนะครับถ้าทำแบบนี้แล้วปรากฏว่ามันมีคนเอ่อซื้อเข้ามาเราอาจจะลองทำอีกครั้งหนึ่งครั้งแรกมันอาจจะฟุกเราจะลองจัดสดอีกสักรอบหนึ่งโอเคมีคนเข้ามาเหมือนกันคราวเนี้ย คอร์สออนไลน์จัดได้แหละอืม นึกออกไหมครับเราค่อยทำเป็นคอร์สออนไลน์แล้วก็เหมือนเราไม่ต้องมาสอนสดทุกครั้งอ่าเราจะทำเป็นแบบนี้ถ้ายังไม่มีคอร์สนะแต่ถ้ามีคอร์สแล้วก็ก็โอเคก็ลองเอาอ่ายังไม่มีคอร์สถูกไหมครับอ่า
อ๋อ
ยังไม่มีคอร์สทำแบบนี้ครับคือเน้นที่การทดสอบก่อนว่าเนี่ยที่ คุณลีก็ยังไม่ชัวร์เนี่ยว่าเออจะมีคนซื้อไหม ขายขายคอร์สสำหรับ sales engineer ให้ทำแบบนี้เออให้ทดสอบแบบนี้โดยที่ไม่ต้องทำเว็บไม่ต้องทำ funnel ให้ทำแบบนั้นไปก่อนจนกระทั่งเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันมีคนซื้อนะแต่ว่าแต่ว่า มันไม่ค่อยคุ้มค่า ad เท่าไหร่วะเพราะว่าแบบ เราจ่าย ad สมมติคอร์สเราห้าร้อยแต่กว่าคนจะซื้อเนี่ยต้องจ่ายสักหกเจ็ดร้อยก็คือเราขาดทุน อ่าใช่ไหมพอเราขาดทุนปั๊บทำยังไงได้บ้างเออเราก็เริ่มไปทำเว็บทำเว็บไซต์เนี่ยมันจะยิง ad conversion ผมตอบไม่ได้หรอกว่าตลาดนั้นเนี่ยการยิง ad conversion กับการยิง ad inbox อะ อะไรมันจะทำ ยอดขายเขาเรียกว่า ROAS อะ return on investment ก็ได้ คือผลตอบแทนจากค่า ad อะอันไหนมันจะคือพูดง่ายๆคืออันไหนจะกำไรดีกว่ากันตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าทันทีที่ไปยิง ad แบบ conversion เข้าเว็บปุ๊บเนี่ยค่า ซี พี เอ็ม จะถูกลงทันทีหมายความว่าด้วยเงินเท่ากันการยิง ad เข้าเว็บให้คนไปซื้อในเว็บกับยิง ad ให้คนทัก inbox อะด้วยเงินเท่ากันนะยิง ad แบบเข้าเว็บอะคนจะเห็นเยอะกว่าเสมอการันตี นะครับนึกออกไหมดังนั้นมันก็เลยเป็น อะไรที่น่าจะช่วยลดค่า ad ได้น่าจะก่อนสุดท้ายมันต้องไปดูที่ตลาดสมมติตลาด ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติตลาดเราเป็นตลาดเล่นคนแบบคนทั่วไปเลย mass เลยคอร์สราคาเก้าสิบแปดบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเราไปเล่นตลาด ถ้าเราไปเล่นตลาดอย่างเงี้ยเออไอการยิงเข้าไปซื้อในเว็บอาจจะไม่ work อาจจะต้อง inbox อย่างเดียวก็ได้ เออมันแล้วแต่ตลาดด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันมีแนวโน้มที่จะถูกลงเพราะว่า ซี พี เอ็ม มันต่ำลง ซี พี เอ็ม ต่ำลงก็คือว่าด้วยเงินร้อยบาทเท่ากันนะเรายิงให้คนเข้าเว็บอะคนเห็นเยอะกว่า อ่า
ทำไมมันถึงเห็นเยอะกว่าคะมันเป็นระบบเหรอมันคือเพราะว่ามันเป็นระบบใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ คนเห็นเยอะกว่าด้วยเหตุผลที่ง่ายสุดๆเลยครับเพราะคนยิง ad แบบนี้น้อยกว่า เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามคนจะมีเว็บน้อยกว่าคนไม่มีเว็บเสมอไม่ว่าจะอีกกี่ปีก็ตามถูกไหมครับเพราะว่าไม่มีเว็บก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็เปิดเพจมาก็ยิง
อ๋อ ถูก
ad เปิดเพจวันนี้ยิง ad ได้เลยทันทีวันนี้ ใช่ป่ะแต่เว็บฟูรีก็เห็นแล้วว่ามันทำเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามคนมีเว็บจะน้อยกว่าเสมอดังนั้น
ใช่
ad ในลักษณะแคมเปญเข้าเว็บอ่ะมันเลยจะถูกกว่าเสมอเพราะมันมันคือการประมูลใช่ป่ะ ad อ่ะมันไปแย่งกันไงว่าใครจะแสดงเออ ดังนั้น ad แบบนั้นยังไงก็ถูกกว่าร้อยทั้งร้อยยังไงก็ถูกกว่า ถูกไหมอ่านะครับเอ่อพอเราไปทำ stage นั้นแล้ว stage ของการที่ว่าเอ่อเราลองยิง ad conversion แล้ว อันนี้คือเป็น stage ที่เราพยายามจะกำทำกำไรมากขึ้นนะ ตอนแรกเราทดสอบแล้วนะว่ามีคนซื้อแต่ว่าเฮ้ยมันขาดทุนว่ะเพราะว่าเอ่อกว่าจะซื้อเนี่ยเราจ่ายค่า ad เยอะอ่ะเราลองยิงเข้าเว็บ ลองยิงเข้าเว็บดีไม่ดียังไง พอยิงเข้าเว็บเราทำได้มากกว่านั้นครับ ก็คือสมมุติว่าใช้ตัว system ของผมมาสิ่งที่มันทำได้เหนือกว่านั้นคือ นอกจากเข้าเว็บซื้อในเว็บแล้วนะ มันยัง upsell ได้อีก การ upsell มันทำให้คนเนี่ย บางคนที่ซื้อแล้วเขาไปซื้อ upsell ด้วยมันไม่ทุกคนไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่จะมีหลุดหลุดเข้ามาซื้อ upsell ด้วย ใช่ไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยครับ มันก็จะยิ่งมาช่วยให้เราเอาชนะค่า ad ได้ เออ เห็นไหมว่า stage เนี้ยหลังๆเลยนะ มันจะเป็น stage ของการที่เรา verify แล้วว่าธุรกิจเรามีลูกค้าเอาจริง ๆ เนาะเออ เสร็จแล้วคราวนี้เราเราจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาแล้ว คือมันมีคนซื้อแหละ แต่เราขาดทุนอยู่เว้ยเออ อย่างเงี้ย แก้ปัญหานี้ตามมาก็คือเริ่ม ยิง ad conversion เริ่มทำเว็บ เริ่มทำ funnel เออ แต่ถ้าเราอยู่ใน stage ของการที่เราก็ยังไม่ชัวร์จริง ๆ ว่ามันจะมีคนซื้อไหม ต้อง test ก่อนอ่าต้อง test ไอการ test เนี่ยต้องเร็วที่สุดเลยครับ เออ ต้องทำโฆษณามา แล้วก็ไปทดสอบเลยนะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองก็คือมันก็ต้องไปสายออร์แกนิกอะครับ ก็คือทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์แล้วก็ทุกทุกคอนเทนต์ที่ทำก็คือก็ลงท้ายด้วยการใส่ call to action ประมาณว่าเออฉันมีคลาสที่กำลังจะสอนนะ ถ้าสนใจก็ทัก inbox มา ทำแบบเนี้ยทุกๆคอนเทนต์ทุกๆคอนเทนต์ทุกๆคอนเทนต์ซึ่งแบบอันนี้ตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ เพราะว่าพอมันเป็น organic traffic มันก็ มันเราเราเราประเมินเรา เราไม่รู้ว่าคนจะเห็นเยอะแค่ไหนใช่ไหม เออ มันก็จะช้าอีกอ่ะ ผมถึงจะบอกว่าจริงๆวิธีที่ดีที่สุดอ่ะยิง ad ทดสอบเลย คือมันเป็นค่ามาตรฐานเลย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยครับเริ่มต้นมาแล้วเราไม่ชัวร์เรามีความสงสัยเยอะมากครับ เอ่อทดสอบที่ดีที่สุดก็คือเราต้องพยายามขายคนไม่รู้จักใช่ป่ะเออแล้ววิธีที่จะเร็วที่สุดก็คือยิง ad ถือว่าเราทำกันอย่างเงี้ยครับ ก็ยังเป็นวิธีที่ดีที่สุด